รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย เรื่องเล่าจากชุมชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะทุกวันเสาร์เวลาบ่าย4 โมงครึ่งนะคะเจอกับรายการเรื่องเล่าจากชุมชนค่ะวันนี้ตุ๊กตาเนี่ยอาสาพาคุณผู้ชมมาเล่าเรื่องที่ตลาดน้ำดอนหวายนะคะที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะวันนี้รับรองว่านะคะเรื่องเล่าจากชุมชนเนี่ยมีเรื่องราวจัดเต็มให้เลยในตลาดน้ำดอนหวายนะคะมีอะไรมากกว่าที่คุณผู้ชมคิดแน่นอนค่ะเพราะว่าวันนี้ทั้งเป็นผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็ทั้งเป็นเมนูเด็ดจากชุมชนรวมไปถึงในช่วงของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะพาไปวัดไร่ขิงวัดนี้เนี่ยมีประวัตินะคะแล้วก็มีตำนานมาอย่างยาวนานแล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆโดยเฉพาะหลวงพ่อวัดไร่ขิงค่ะและที่สำคัญนะคะในตลาดน้ำดอนหวายค่ะโอ้โหขึ้นชื่อมากแล้วก็ถ้าใครนึกถึงอยากจะกินขนมไทยหรือว่าอาจจะเป็นเป็ดที่ขึ้นชื่อนี่เขาบอกว่าต้องมาที่นี่วันนี้ขออนุญาตพาคุณผู้ชมมาจัดเต็มนะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมอย่าลืมติดตามชมในรายการค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้พาคุณผู้ชมนะคะมาเล่าเรื่องที่ตลาดน้ำดอนหวายกันค่ะเพราะว่าวันนี้เนี่ยโอ้โหเรียกว่าครบมากๆแล้วก็เป็นตลาดน้ำที่มีชื่อเสียงมากๆแต่ก่อนอื่นนะคะตุ๊กตาต้องพาคุณผู้ชมเนี่ยมารู้จักกับกำนันก่อนเพราะว่าประวัติความเป็นมาของตลาดน้ำดอนหวายแล้วก็รวมไปถึงสิ่งต่างๆที่อยู่ในที่นี้เนี่ยมีครบเลยไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์หรือว่าจะเป็นแบบว่าเมนูเด็ดนะคะเรียกว่าครบจริงๆนะคะเดี๋ยวต้อนรับกำนันสุวินของเรานะคะสวัสดีค่ะกำนันค่ะก่อนอื่นถามกำนันถึงที่มาของตลาดน้ำดอนหวายก่อน
อืม ครับ สวัสดีครับ ครับ
ว่าประวัติความเป็นมาของตลาดน้ำดอนหวายมันเริ่มต้นจากอะไรคะ
ครับตลาดน้ำดอนหวายเนี่ยเริ่มต้นมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่6
ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นตลาดริมน้ำ นะครับในช่วงนั้นเนี่ยได้เกิด วิกฤตปี 40 นะครับเราก็ได้รวมกลุ่มกันของพ่อแม่พี่น้องประชาชนพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเรามาดูว่าสิ่งที่เราชุมชนเรามีอยู่เนี่ยคืออะไร
อืมอืม
นะครับ ทีนี้ชุมชนเรามีอยู่เนี่ยก็คือเราไม่มีในเรื่องของ สิ่งปลูกสร้างอะไรที่สวยงามแต่เรามีสิ่งปลูกสร้างที่เป็นศิลปวัตถุ
ค่ะ เป็นเอกลักษณ์
เป็นเอกลักษณ์ของเราเองนะครับแล้วเรายังมีอาหารที่เป็นเอกลักษณ์ของเราเพราะฉะนั้นจุดเด่นของตลาดน้ำดอนหวายเนี่ยนะครับนอกจากจะเป็นในเรื่องของเอกลักษณ์ต่างๆทางด้านโครงสร้างแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ทางด้านในเรื่องของเอกลักษณ์ทางด้านอาหารนะครับเพราะว่าอาหารที่นี่เนี่ยจะเป็นอาหารที่รสชาติ
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ โดดเด่น
นะครับโดดเด่นนะครับก็จะเป็น
อืม
รสชาติที่จะกลมกล่อมอร่อยนะครับเพราะเรามีเชื้อสายของทั้งชาวจีนและชาวไทยปนอยู่นะครั่บอาหารแต่ละประเภทก็
ใช
เช่นที่คุณตุ๊กตารู้จักก็จะมีพวกเป็ดพะโล้
ใช่อันนี้ขึ้นชื่อมากเลยนะ
นะครับห่อหมกครับผมขนมหวาน
ใช่ค่ะขนมหวานเขาบอกว่าขนมหวานต้องมาซื้อที่ตลาดน้ำดอนหวายเพราะว่าขนมหวานอร่อยมาก
นะครับ ครับก็ยังมีของเราก็จะมีหลากหลายนะครับแล้วเราก็เอาจุดเด่นที่เป็นอาหาร นะครับเราก็เอามาฟื้นฟูอาหารบางอย่างเนี่ย คุณตุ๊กตาไม่สามารถหากินที่อื่นได้
ใช่เขาบอกว่าต้องกินที่นี่
นะครับ ต้องที่นี่เท่านั้นนะครับอย่างเช่นห่อหมกเนี่ยคือวิธีการเนี่ยเราก็ใช้วิธีการกวนใน เขาเรียกว่าในอ่างนะครับเราจะไม่ใช้วิธีการ
ค่ะ ไปเอา
ใช้เครื่อง
เครื่องปั่นไม่ใช่คือปั่นเรากวนเอง
ปั่นไม่ใช่ นะครับ ครับผมแล้วก็ยังมีขนมหลายๆอย่างนะครับที่สูญหายไปแต่ที่นี่ยังมีอยู่นะครับผม
อ่า ยังคงไว้
ครับ
แล้วเห็นบอกว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะมาเที่ยวตลาดน้ำดอนหวายเนี่ย ก่อนจะเที่ยวเนี่ยจะต้องมีสักการะอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะที่บอกว่าเป็นสิริมงคลมากๆเลย
ใช่ครับก็คือที่อยู่ด้านหลังนะฮะเป็นศาลเจ้าแม่เซ่งเนี้ยนะครับซึ่งก่อตั้งมากับชาวพี่น้องชาวตลาดดอนหวาย
ค่ะ เหรอคะ
นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับก็อยากจะให้คุณตุ๊กตานะครับได้สักการะศาลเจ้าแม่เซ่งเนี้ยซึ่งเป็นศาลคู่ของตลาดของเรา
ค่ะ อ๋อ
นะครับผมซึ่งอยู่ด้านหลัง
เห็นบอก ที่อยู่ด้านหลังนี้ใช่ไหมคะเห็นเขาบอกว่ามีคนมาขอมีคนมาบนบานศาลกล่าวด้วยจริงไหมคะ
ครับผม จริงครับได้ทุกคนนะครับ
ขออะไรขออะไรเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อย
ก็ขอให้ อายุยืนนานลูกหลานมีชื่อเสียงร่ำรวยเงินทองสมหวังในความปรารถนาทุกประการ
ค่ะ
นะครับ
แล้วกำนันคือมาขออะไรบ้างคะ
ก็ผมก็มาดูแลกันอยู่นะฮะ
<laughs> นึกว่ามาขอให้ได้เป็นกำนันอะไรอย่างนี
อ๋ออัน้นั้นขอมานานแล้วครับ
ขอมานานแล้ว
ขอมานานแล้วครับ
แล้วต้องแก้ด้วยอะไรกันนะคะ
ตรงนี้ก็แล้วแต่ครับที่ส่วนใหญ่ก็คือของเราเนี่ยเราก็จะแก้กันด้วย อาหารที่ชาวบ้านทำมา
อ๋อ
นะครับเพราะชาวบ้านของเรามีฝีมืออยู่แล้วนะท่านชอบกินอาหารที่ ชาวบ้าน ชาวตลาดน้ำดอนหวาย
ค่ะ
นะครับทำใช่
งั้นเดี๋ยวกำนันพาตุ๊กตาไป
เชิญเลยครับ
ไหว้ก่อนนะ
ครับผม
ไปแอบขอกันคุณผู้ชมเดี๋ยวมาไปค่ะ
ครับ
ตลาดน้ำดอนหวาย หรือดอนหวายมาร์เก็ต หรือบางคนก็เรียกว่าตลาดดอนหวาย เป็นตลาดริมน้ำชื่อดังใกล้กรุง เป็นตลาดในจังหวัดนครปฐม ตั้งอยู่บนพื้นที่ของวัดคงคารามดอนหวาย ตำบลบางระทึก อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมค่ะ ตลาดเนี่ยนะคะจะมีลักษณะตัวอาคารเป็นอาคารไม้เก่าตั้งแต่อดีตสมัยรัชกาลที่ 6 ถือได้ว่าเป็นตลาดโบราณริมแม่น้ำท่าจีนที่มีอายุยาวนาน และสามารถเพลิดเพลินกับอาหารอร่อยมากมายในตลาด ซึ่งเป็นตลาดอาหารไทยขนมไทยแบบดั้งเดิมค่ะ ขนมไทยนานาชนิดนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีอาหารไทยที่มีอยู่หลากหลาย พร้อมสินค้าเกษตรกรรมท้องถิ่น จะมีพ่อค้าแม่ค้าชาวบ้านเนี่ยนำสินค้าอาหารมาจำหน่ายในบริเวณวัดดอนหวาย ราคาถูกบ้าง แพงบ้าง ก็แล้วแต่จะเลือกหากันแบบที่ถูกใจค่ะ
คุณผู้ชมคะช่วงดูผลิตภัณฑ์ในชุมชนวันนี้กำนันบอกว่าต้องพามาที่ร้านเจียจินฮวด
ครับ
เพราะว่าร้านนี้เป็นขนมเปี๊ยะ
เปี๊ยะโบราณ
โบราณ
ครับผม
นะคะ แล้วก็ดั้งเดิมด้วย ต้องมารู้จักกับเจ้าของร้านก่อนพี่น้องเล็ก
ใช่ครับ พี่น้องเล็กเจ้าของร้าน
พี่น้องเล็กสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่น้องเล็กอย่าลงมา
อ่า
<laughs> พี่น้องเล็กคะทำไมขนมเปี๊ยะที่ร้านถึงขึ้นชื่อมาก
เพราะว่าเราทำสดใหม่ค่ะแล้วก็อร่อย เป็นของสดใหม่เลย
คือทำอยู่ข้างในนี่เลย
อืมมีโรงงานค่ะ
มีโรงงานทำเลย แล้วก็ทำสดๆใหม่ๆเลย
ทำสดๆใหม่ๆค่ะของเราไม่ได้แบบว่าไม่ได้ค้างคืน
อ๋อไม่ได้ทำคือหมายถึงว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดจะทำมาขายวันนี้ก็คือทำเมื่อวาน อย่างนี้ป่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ แล้วนอกจากขนมเปี๊ยะนี่มันมีขนมเปี๊ยะอะไรยังไงบ้างคะ
ก็มันจะมีหลายไส้นะคะมีทุเรียนแล้วก็เป็นไส้ถั่วไส้หมูแล้วก็โกอ่อนที่ขึ้นชื่อเลยแล้วก็คอเป็ดเหม่งถึงอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไส้ฟัก มีหลายไส้ค่ะทั้งถั่วดำด้วย
ถั่วดำ
ถั่วดำ
คือเรียกว่าเป็นขนมเปี๊ยะที่มีหลากหลายไส้อะค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
แล้วก็นอกจากขนมเปี๊ยะแล้วเนี่ยยังมีขนมอื่นที่ขึ้นชื่ออีกก็คือขนมอะไรบ้างนะคะ ที่เมื่อกี้บอก
มีโกอ่อนนะคะที่ขึ้นชื่ออันดับหนึ่งเลย
โกอ่อนทำไมมัน
อันนี้ต้องขาดไม่ได้เพราะว่าเขาอาจจะแบบ คนสมัยก่อนที่ชอบทานสมัยต้องรุ่นยายรุ่นปู่รุ่นอะไรอย่างเงี้ย
รุ่นคุณ ค่ะ เขาจะชอบกินขนมโกอ่อน
ค่ะ
ซึ่งมันก็จะมีลักษณะที่เป็นแบบอ่อนเคี้ยวง่าย
นิ่มๆค่ะนิ่ม
แล้วก็ข้างในก็จะเป็นไส้ถูกไหมคะ
ๆเหมาะสำหรับผู้สูงอายุค่ะ
เหมาะสำหรับผู้สูงอายุ เอ๊ะ
สามารถมารับประทานได้
อ่า
ผู้ไม่สูงอายุเด็กอย่างเราก็สามารถรับประทานได้นะคะ
ก็ทานได้ทานได้ทุกผู้ทุกวัย
แหมพี่น้องเล็กพูดสนุกไม่กล้ากินเลยอ่ะ
อ่า
แล้วก็อันนั้นขนมอะไรนะคะ
<chuckles> เหม่งถึงค่ะเหม่งถึง
หมายถึงมันคือขนมอะไรอ่ะ
ก็เป็นขนมเนี่ยค่ะลองชิมเลย ลองชิมก่อนไหม
เป็นขนมที่ทำจากแป้งกับงาอย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะแป้งแล้วก็มาคลุกงา
โอ้มันเหมือนกะละแมป่ะ
ใช่ค่ะคล้ายๆกันแต่อันนี้จะแบบว่ามาจากเมืองจีน
อันนี้เป็นสูตรของเมืองจีน
อ๋อ
เป็นสูตรที่แบบว่าของเมืองจีน
อืมแล้วก็มีขนมอะไรคอเป็ดใช่ไหมคะ
คอเป็ดค่ะถ้าคอเป็ดกับเหม่งถึงเนี่ยจะคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าคอเป็ดเนี่ยจะผสม มีถั่วอยู่ข้างใน
อืมถือว่าขึ้นชื่อแล้วแล้วที่นี่ขายอะไรยังไงคะ
ก็
ปกติขายอยู่ที่ตลาดนี้อย่างเดียวหรือว่ารับไป
มีคนเขารับไปด้วยค่ะ มีคนเขารับไปขายที่รับไปขาย
ขาย แล้วถ้าเกิดอยากทานต้องมาทานที่นี่หรือว่ามีจำหน่ายที่ไหนอีกไหมคะ
ค่ะ ก็มาที่นี่ค่ะหรือว่าจะโทรมาสั่งก็ได้เราก็ส่ง EMS ให้ได้
อ่ะโทรมาสั่งที่เบอร์อะไรล่ะสมมติว่าคุณผู้ชมอยากได้ทานขนมเปี๊ยะขนมอะไร
034288064 นะคะหรือไม่ก็ 0906565317 ค่ะ
ใช่แล้วคุณผู้ชมโทรมาสั่งขนมได้นะคะเพราะว่ายินดีเลยแล้วก็ของเขาเนี่ยอร่อยมากขนมเปี๊ยะเนี่ยเขาบอกว่าแป้งเนี่ยบางด้วย
แป้งบางมากค่ะ
แล้วก็มีหลากหลายก็คือมีทั้งแบบใหญ่
หลากหลายไส้ ค่ะ
แล้วก็มีแบบเล็กด้วยแบบเล็กนี่ลูกเท่าไหร่คะ
ค่ะ ลูกละ5 บาท
ลูกละ5 บาทเองคุณผู้ชมถ้าแบบใหญ่อย่างเงี้ยคะ
ก็100ค่ะ
100เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่คู่กับชุมชนมาตลาดน้ำดอนหวายมานานมากนะคะ
ชุมชนมานาน ใช่ครับผม ตั้งแต่เราเริ่มทำตลาดใหม่ๆกันเลยนะครับ
ก็มีร้านนี้แล้ว
มีร้านนี้แล้ว
เจจินฮวดนะคะมาเลยคุณผู้ชมอยากทานถ้าเกิดยังไงมีโอกาสมาตลาดน้ำดอนหวายก็มาได้แต่ถ้ามาไม่ได้ยกหูโทรสั่งเลยก็มีบริการส่ง EMS เหมือนกันนะคะขอบคุณมากนะคะพี่น้องเล็กขอบคุณค่ะ
ค่ะส่ง EMS
ช่วงเมนูเด็ดจากชุมชน
กำนันคะตรงนี้นี่กำนันพามาเนี่ยเห็นบอกว่าเป็นที่ที่ขึ้นชื่อและทำให้ตลาดน้ำดอนหวายขึ้นชื่อเลย
ครับผมที่นี่ก็คือร้านในหนับ นะครับแล้วก็เป็นที่ขึ้นชื่อของตลาดน้ำดอนหวาย
ค่ะ แล้วคนที่ยืนอยู่ตรงนี้ล่ะคะ
นะครับใคร นี่คือผู้บริหารร้านในหนับนะครับ
โอ้
โอ้ครับ
คือเฮียทุยนะครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เห็นบอกว่าทำไมที่นี่ถึงได้แบบ ขึ้นชื่อมากเลยอะค่ะ
เพราะว่าร้านนี้เป็นร้านเก่าแก่ดั้งเดิมนะ50 กว่าปีแล้วครับนะ แล้วก็ใครมาดอนหวายไม่ได้ซื้อเป็ดในหนับกลับไปถือว่ามาไม่ถึง นะเพราะไฮไลท์ที่นี่คือเป็ดพะโล้ในหนับนะดูด้านหลังได้เลยครับเนี่ยไฮไลท์ขนาดไหนเนี่ย
นี่
นะยังมาแจกเลยนะครับ
แต่จริงๆคือขายนะคะ
ขายนะครับเก็บตังค์นะครับไม่ใช่แจกฟรีนะครับ
โอ้เขาบอกว่าตลาดน้ำดอนหวายนี่พอขึ้นชื่อได้เนี่ยก็มาจากในหนับด้วยใช่ไหม
ครับจากในหนับครับเมื่อปี
ใช่ครับผม เป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนสำคัญที่
41นะฮะ
ไทยรัฐ
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐมา
ค่ะ
เขาออกสื่อให้อันนี้ก็เลยเป็นตลาดท่องเที่ยวเลยฮะ
เป็น คนก็เลยจะมาตามหาเป็ดในหนับเป็ดในหนับ
แน่นอนครับแน่นอน
นี่เขาบอกว่าตอนนี้ไม่ ขึ้นชื่อมากคุณผู้ชมดูนะด้านหลังนี้คือแบบคนมารอซื้อแล้วได้สูตรมาจากไหนคะ
สูตรนะฮะสูตรดั้งเดิมมาจากเตี่ยนะฮะมาจากเมืองจีน
อ๋อ
นะเป็นสูตรเก่าแก่ดั้งเดิมเลยแล้วก็เราก็มา พลิกแพลงดัดแปลงให้สูตรมันคงที่ จนถึงปัจจุบันนี้ก็สุดคงที่แล้วนะฮะ
แล้วก็มีกี่สาขาคะเนี่ย
ตอนนี้มีอยู่2สาขาครับมีอยู่สาขานึงก็เส้นปิ่นเกล้านครศรี
ใช่เพราะเราแอบเห็นไงแล้วรถจอดยาวมาก
นะ ใช่เลยครับนะ
ก็แล้วก็มีอีกสาขาหนึ่งก็คืออยู่ที่ตลาดน้ำดอนหวายนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องขอเข้าไปชิมหน่อยนะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
อยากจะรู้ว่ามาถึงดอนหวายแล้วเดี๋ยวเขาหาว่ามาไม่ถึง
เชิญเลยครับ แน่นอนแน่นอนเชิญเลยครับ
เดี๋ยวเชิญไปชิมข้างใน
ป่ะ
ด้านหน้าเลยครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะ
เชิญเลยครับ
เชิญเลยเชิญเลย
เดี๋ยวตอนนี้มาถามเฮียทุยก่อนดีกว่าว่าแล้วทำไมร้านไม่ชื่อเฮียทุยอ่ะก็เฮียทุยเป็นเจ้าของร้านทำไมถึงชื่อร้านในหนับเป็ดพะโล้
สมัยก่อนเราจะทำในรูปกงสีนะครับแล้วก็คนที่ชื่อในหนับเนี่ยจะเป็นแผนกเอาเป็ดไปขาย
ค่ะ
นะพอขายไปแล้วก็ชื่อเขาเก๋ดีก็เลยตั้งชื่อในหนับเลย
ก็เป็นร้านเป็ดพะโล้ในหนับ
แต่ผมเป็นคน ดำเนินการทั้งหมดเลยตั้งแต่แรกเลย
เป็นคนดำเนินการเป็นคนทำด้วย
ทั้งเชือดเลยฮะทั้งเชือดเลยเชือดเองเชือดกับมือเลยนะฮะเชือดเป็นแสนแสนล้านล้านตัว
จริงเหรอคะ
จริงครับเชือดกับมือเลย
เป็นคนเชือดเลย
เชือดเลยสมัยก่อนเราทำ แบบครบวงจรนะทั้งเลี้ยง ทั้งเชือดเองต้มเอง
ต้มเองขายเองปัจจุบันนี้ไม่ได้เชือดแล้วใช่ไหมคะ
ขายเอง ไม่ไหวแล้วครับวันหนึ่ง700-800 ตัวนี่
ไม่ไหวเนาะ
ฮะเดือนหนึ่งก็ประมาณ 7-8 พันตัว เดือนหนึ่งฮะ
โอ้ถามก่อนเลยค่ะว่าอย่างเมนูเด็ดที่มาทุกโต๊ะต้องสั่งก็คือตัวเป็ด
นี่แหละตัวนี้แหละ
พะโล้ มันเด็ดยังไงแล้วมันทำจากอะไรบ้างหรอ
ของเรา เนื้อของเราจะนุ่ม
ไม่เหมือนที่อื่น
แล้วไม่เหม็นสาบไม่เหม็นคาว
เขาบอกว่าเป็ดเนี่ยถ้าทำไม่ดีจะเหม็นสาบจริงไหมคะ
เหม็นสาบเหม็นคาวทานไม่ได้เลย
เออ
ของเราจะใช้เครื่องเทศอย่างดีเลยเครื่องพะโล้เนี่ยเราใช้เกรด A หมด
ค่ะ
นะแล้วก็รสชาติเนี่ยจะนุ่ม แล้วก็นุ่มธรรมชาตินะครับ
เหนียวหรือเปล่าเป็ดส่วนใหญ่จะเหนียวด้วย
ไม่ใช่ ใช่ส่วนมากนะถ้าลองต้มไม่ได้ที่
เนื้อก็น้อยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ถ้าลองต้มไม่ได้ที่เนี่ย เหม็นสาบ
ค่ะ
เหม็นคาวนี่จะตามมานะแล้วอยู่ที่ว่าการใช้เครื่องพะโล้ด้วย
ใช่ ค่ะ
นะใช้เครื่องพะโล้ต้องใช้เกรด A หมดนะ
พอจะบอกวิธีการทำคร่าวๆได้ไหมคะว่าทำยังไง
ก็ได้ครับก็ใส่ เครื่องพะโล้ธรรมดาแบบที่ทั่วไปก็เลยมีเคล็ดลับนิดนึง
ค่ะ อืม
ว่าเวลาต้มนิ่มเนี่ยเราใช้จับเวลาเอา นะ
อ๋อต้องจับเวลา
จับเวลาเพราะว่ามันจะมีช่วงหนึ่งระหว่างนิ่มนิ่มกับเละ
<laughs>
ต้องเข้าใจนะอาหารเนี่ย
อ๋อ นิ่มกับเละต่างกันนะคะ
อาหาร นะฮะ นิ่มเนี่ยพอนิ่มแบบนิ่มๆหนุบๆนะแต่เละนี่เคี้ยวปุ๊บก็กลืนได้เลย
ค่ะ เออ
มันไม่ต้องเคี้ยวกันเลยอย่างนี้เขาเรียกว่าเละ
ค่ะ ค่ะ
นะเรียกว่าเวลาต้มเนี่ยเราจะรู้เราจะจับเวลา
เออ ค่ะ
นะประมาณ 40-50 นาทีนะจากน้ำเดือดนะครับนะอันนี้ผมเปิดเผยสูตรเลย
อืม ค่ะ เออ
นะเนี่ยพอได้จังหวะเวลาเนี่ยเด็กเขาจะรู้
ค่ะ
จังหวะนิ่มเนี่ยพวกเขาเรียบเอาขึ้นเลย
อ๋อ เพราะฉะนั้นเป็ดที่นี่ก็จะนิ่ม
นิ่มนะ
แล้วก็มารับประทานเป็นจานทานกับข้าวแบบนี้ได้เลย
ได้เลยครับ
แพงไหมคะเขาบอกว่าโอ้โห
ก็ไม่แพงฮะราคาบ้านนอกครับนะ
นี
ราคาบ้านน่อกบ้านนอกเลย
บ้านนอกสักเท่าไหร่อะคะพวกหนูจะกินได้เนี่ย
ก็ตัวขั้นต่ำก็300
ค่ะ
แต่ถ้าลองตัวใหญ่ๆบิ๊กๆเลยเนี่ย400 บาท
โอ้โห
นะซึ่งถูกกว่ากรุงเทพเยอะ ฮะ
กรุงเทพเขาบอก
ราคาชุมชนที่นี่
ราคาชุมชนฮะ
ราคา 300ก็กินได้เพราะว่าตัวนึงใครจะกินคนเดียวคุณผู้ชมเขาก็ต้องกินกันหลายคนอยู่แล้วมาแชร์กันกินด้วยกันนะคะนอกจากเป็ดพะโล้ที่ขึ้นชื่อแล้วเนี่ยนะคะ
ฮะ ใช่
ร้านในหนับเป็ดพะโล้นี่ยังมีอย่างอื่นขึ้นชื่ออีกมีอะไรอีกคะ
ก็จะมีพวกต้มฟักมะนาวนะฮะเราจะใช้มะนาวเราทำเอง
อืม
มะนาวนี่เราดองเองเนี่ยนะฮะตั้งรุ่นแม่เลย
เป็ดตุ๋นมะนาวดองใช่ไหม
โอเคครับของเราจะไม่มีการขม
เออ เออ
นะฮะแล้วก็ทอดมันปลากรายนี่แล้วก็ ทำเองหมด
ทำเองไม่ได้ไปซื้อสำเร็จมา
นะฮะ ไม่ทำเองตีเองเลยครับนะฮะเราต้องทำด้วยทำกับมือเลย
ตีเนื้อเอง โอ
ถึงจะได้รสชาติ้ นะแล้วสังเกตที่นี่ฮะรายการอาหารนี่ไม่กี่อย่างหรอกครับ
ค่ะ เออ
แต่อร่อยทุกอย่าง
อ่า
นั่นน่ะสิ
เราจะเน้นของอร่อยนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมดูตามเมนูเดี๋ยวดูไม่กี่อย่างแล้วประมาณ
มีไม่กี่อย่างนะ
ไม่ถึง10อย่างนะ
ก็คือจะมี เด็กๆก็คือเป็ดพะโล้
เป็ดพะโล้ทอดมัน
นะคะ ทอดมันก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวจะมีคุณผู้ชม
นะต้มฟัก
อ่า
ห่อหมกปลาช่อนห่อหมกปลากาย
ใช่ ใช่
ครับแค่นี้ก็
มะระอะไรเงี้ยจบ
คนทานเยอะชมดูได้ข้างหลัง
เยอะมากคุณผู้ชมถ้าจะนับกันแล้วเนี่ยนะคะเปิดมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
จริงๆแล้วเปิดประมาณ50กว่าปีแล้ว นะตั้งรุ่นเตี่ยรุ่นบรรพบุรุษมาจากเมืองจีนเลย
ค่ะตั้งแต่กำนันยังไม่เกิด
ตั้งผม ตั้งกำนันยังไม่เกิดเลยฮะผมยังเด็กๆอยู่ประมาณ
ใช่ครับ
6-7 ขวบ 7-8 ขวบเนี่ย
ตอนแรกเริ่มต้นก็อยู่ตรงนี้เลยปะคะ
ก็อยู่นี่ดั้งเดิมเลยนะฮะแต่สมัยก่
เห็นบอกว่าเป็นแพแรกเลยเหรอจริงปะ
อนยังไม่มีแพพอออกสื่อได้ พอเสร็จเราก็สั่งแพเข้ามาเป็นแพแรกนี่ฮะของเราจะเป็นแพแรกเลย
แรกของตลาดน้ำดอนหวาย
ของตลาดน้ำดอนหวาย
ของดอนหวายครับ
ค่ะปัจจุบันนี้เนี่ยรับคนได้กี่คนนะคะในแพของเราในร้านของเรา
มันคำนวณไม่ถูกมันเต็มไปหมดแหละ
มันเต็มไปหมดนับไม่ถูก
ฮะคำนวณไม่ถูกนับไม่ถูกนะ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะมาทานเนี่ย สามารถที่จะมาได้ทุกวันไหมคะหรือว่ายังไง
ก็ถ้าลองเป็นเป็ดเนี่ยจะมีจำหน่ายทุกวันนะฮะส่วนถ้าลองพวกก๋วยเตี๋ยวพวกอาหารเนี่ยในแพเนี่ยเราจะหยุดทุกวันจันทร์
ค่ะ วันจันทร์อย่ามาวันจันทร์หยุด
วันจันทร์อย่ามาแต่ถ้ายังอยากทานเป็ดมาได้ครับเป็ด
จันทร์ ทุกวัน
เป็ดมีทุกวันให้มาเป็นวันอื่นที่ไม่ใช่วันจันทร์เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
มีทุกวัน เป็นวันอังคารฮะ ตั้งแต่7 โมงถึง5 โมงเย็น
7 โมงถึง5 โมงเย็นเท่านั้นนะคะถ้ามาเย็นกว่านี้ไม่ได้ทานนะคะคุณผู้ชมใครสนใจอยากมาทาน อยู่ในตลาดน้ำดอนหวายตรงไหน
ฮะตรงกลางตลาดเลยครับ ถามใครๆรู้จักหมดนะ
โทรมาจองได้ไหม
โทรมาจองก็ได้นะฮะจอง
ได้ไหมเผื่อเขามากลัวไม่ได้กินเป็ดอ่ะคุณผู้ชมอ่ะ
ก็ได้นะฮะ ได้โทรมาได้ครับ
หมายเลขอะไรคะ
034 ครับ 288 105 หรือโทรมาที่ผมโดยตรงเลยก็ได้ครับ 1028142ครับเฮียทุยครับเฮียทุย
เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้หน้าจอเผื่อเขาจะมาเป็นกรุ๊ปทัวร์
ใช่ครับ
ได้ครับได้
เรามาแล้วบอกเอ้าฉันเกิดมาฉันไม่มีโต๊ะนั่งเขาก็ต้องโทรมาจองใช่ไหมคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวยังไงเนี่ยตุ๊กตาต้องขอขอบคุณเฮียทุยมากๆแล้วเดี๋ยวจะขอชิมหน่อย
ยินดีครับยินดี ใช่ครับ ได้เลยครับ
ว่ามันอร่อยจริงหรือเปล่าทำไมมันถึงได้ต่อคิวกันเต็มไปหมดแล้วคนเต็มร้านขนาดนี้นะคะเดี๋ยวขอบคุณเฮียทุยก่อนขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อยากจะให้กำนันฝากถึงคุณผู้ชมที่อยากจะมาเที่ยวที่ตลาดน้ำดอนหวายแห่งนี้ค่ะว่าตลาดน้ำดอนหวายของเราเนี่ยเปิดปิดตั้งแต่กี่โมงแล้วก็ ที่นี่เนี่ยมีอะไรที่ไม่เหมือนตลาดน้ำที่อื่น
ครับผมสำหรับที่ตลาดน้ำดอนหวายนะครับท่านสามารถเลือกซื้อนะครับซื้อหาผลิตภัณฑ์ของชุมชนนะครับได้ทุกเวลานะครับที่ตลาดน้ำดอนหวายนะครับโดยตลาดน้ำดอนหวายของเราเนี่ยจะเปิดตั้งแต่เวลา 7 โมงเช้านะครับถึง 5 โมงเย็นนะครับ สินค้าของที่นี่นะครับเป็นสินค้าผลิตจากชุมชนโดยชุมชนและเพื่อชุมชนนะครับ
ค่ะ ก็เป็นสินค้าในชุมชนที่แบบว่าเอามาแล้วก็อยากให้คุณผู้ชมมาสนับสนุนกัน
มาสนับสนุนกันครับที่ตลาดน้ำดอนหวายของเรา
แล้วก็มาได้ทุกวันเลย
ทุกวันเลยครับตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะครับในวันธรรมดาและเสาร์อาทิตย์นะครับตั้งแต่เวลา 7 โมงเช้านะครับถึง 1 ทุ่มนะครับเป็นต้นไป
โดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์ค่ะอย่างวันนี้วันอาทิตย์คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าคึกคักมากๆนะคะแล้วก็แบบว่าคนเยอะมากของกินก็มีหลากหลายแล้วก็มีของผลิตภัณฑ์ในชุมชนอีกเยอะมากเลยค่ะ
นะครับ ครับผม
ในวันนี้เนี่ยนะคะเนื่องจากว่า กำนันเนี่ยนะคะเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญเลยที่จะทำให้
ครับผม
ในชุมชนของเราเนี่ยมันพัฒนาขึ้นแล้วก็ตลาดน้ำดอนหวายก็ยังคงต้องการคนเก่งๆอย่างกำนันที่มาดูแลทางรายการนะคะก็เลยจะขอมอบตัวเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดงตัวนี้เอาไว้เพื่อบำรุงสุขภาพกำนันอยากจะมอบให้กำนันเอาไว้เป็นที่ระลึกจากทางรายการค่ะแล้วก็ถ้ามีปัญหาสุขภาพก็โทรไปสอบถามที่
ครับ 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 ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
02-290-3999 ได้นะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
ตลอด 24 ชั่วโมงขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
คุณผู้ชมคะในช่วงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวันนี้นะคะตุ๊กตาพาคุณผู้ชมค่ะมาอยู่ที่วัดไร่ขิงแห่งนี้นะคะที่สำคัญก็คือเป็นวัดที่มีประวัติอันยาวนานและเป็นวัดประจำจังหวัดของชาวจังหวัดนครปฐมอำเภอสามพรานเลยนะคะวันนี้เนี่ยเป็นวันที่มีประชาชนเนี่ยมาไหว้แล้วก็สักการะเยอะมากเพราะว่าที่หนึ่งที่พามาที่นี่เนี่ยนะคะเพราะว่ามันมีตำนานนะคะของพระพุทธรูป5องค์ที่เป็นพี่น้องกันแล้วก็ลอยน้ำมาซึ่ง5องค์นี้เนี่ยก็จะมีหลวงพ่อโตวัดบางพีหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะหลวงพ่อวัดเขาตะเขาหลวงพ่อพุทธโสธรแล้วก็หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะคะนั่นก็คือ 1 ใน 5 พี่น้องค่ะที่เรียกได้ว่าถวายนะคะในความเชื่อที่เขามีมาว่าจะถวายตัวเนี่ยเพื่อรับใช้พุทธศาสนานั่นเองนะคะวันนี้ก็เลยจะพาคุณผู้ชมมาแล้วที่สำคัญก็คือว่าประชาชนที่เขาแห่มาไหว้เยอะขนาดนี้ก็เพราะว่าอยากจะมาสักการะขอพรและก็ ทึ่งในปาฏิหาริย์ที่มันเกิดขึ้นกับการที่ได้มาสักการะบูชาแล้วก็บางคนก็มาบนบานศาลกล่าวกันแล้วก็จะมีการแก้บนซึ่งของแก้บนที่นี่เนี่ยก็จะมีหลากหลายมากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นประทัดนะคะคุณผู้ชมหรือว่าจะเป็นนางรำที่เป็นแบบนี้หรือจะเป็นนางรำที่รำจริงๆแล้วก็จะมีไข่นะคะมีผ้านะคะที่เอาไว้ห่มนะคะแล้วก็จะมีอันนี้เขาบอกว่าถ้าอยากจะมีแบบว่า คน บริวาร มีบริวารก็จะมีตัวเนี้ยนะคะมีทั้งเป็นช้างม้าแล้วก็มีคนเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะถวายได้แล้วหนึ่งในนั้นเนี่ยที่เขาบอกว่า คนก็ต้องมาเลยมาสำหรับแก้บนแปลกมากคือจะผิดแปลกจากดอกไม้ธูปเทียนก็คือจะเป็นว่าวค่ะคุณผู้ชมนี่จะเป็นว่าวแบบนี้ ลักษณะเป็นแบบนี้เป็นว่าวนะคะที่ เขาก็ใช้แก้บนเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าประชาชนเนี่ยเยอะมากๆวันนี้ตาก็เลยขอพาคุณผู้ชมเนี่ยถือโอกาสมากราบไหว้หลวงพ่อวัดไร่ขิงเพื่อขอพรสักการะบูชาแต่คุณผู้ชมจะบนบานศาลกล่าวหรือเปล่าก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะคะ
วัดไร่ขิงสร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. 2334 โดยสมเด็จพระพุทธจารย์พุก เรียกชื่อวัดตามชื่อตำบล เมื่อสร้างเสร็จแล้วได้มีการอัญเชิญพระพุทธรูปจากวัดศาลาปูนมาประดิษฐานไว้ที่วัด ปัจจุบันชาวบ้านเรียกกันว่าหลวงพ่อวัดไร่ขิง เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย หน้าตักกว้าง 4 ศอก 2 นิ้วเศษ สูง 4 ศอก 16 นิ้วเศษ พุทธลักษณะเป็นสมัยเชียงแสน ซึ่งมีการสันนิษฐานว่าเป็นฝีมือช่างสมัยไทยล้านนาและล้านช้าง ตามตำนานเล่ากันว่ามีการลอยน้ำมาและอัญเชิญขึ้นไว้ที่วัดศาลาปูนวัดไร่ขิงแห่งนี้
และนั่นคือเรื่องราวดีๆนะคะที่เกิดขึ้นนะคะในวันนี้ค่ะตุ๊กตาเล่าเรื่องนะคะที่ตลาดน้ำดอนหวายค่ะอำเภอสามพันจังหวัดนครปฐมคุณผู้ชมจะเห็นแล้วนะคะถ้ายังไงเนี่ยอย่าลืมแวะมาสนับสนุนกันนะคะเพราะว่าตลาดน้ำที่นี่เนี่ยมีของทุกอย่างครบครันไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้นะคะหรือว่าใครอยากจะมาสักการะนะคะบูชานะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อวัดไร่ขิงก็อย่าลืมมาได้นะคะเขาเปิดทุกวันนะคะโดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์นี่จะคึกคักมากๆนี่แหละค่ะถือเป็นการนำสิ่งดีๆต่างๆนะคะที่อยู่ในชุมชนแล้วมารวมตัวกันแล้วก็มาสร้างมูลค่าเพิ่มรายได้ค่ะที่อื่นก็สามารถทำแบบนี้ได้นะคะก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะสำหรับเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดงค่ะถ้าเกิดว่าใครอยากสอบถามข้อมูลสุขภาพก็สามารถโทรไปได้ที่ 2903999 นะคะ และเดี๋ยววันเสาร์หน้าเวลาบ่าย4โมงครึ่งกลับมาเจอกันนะคะ กับเรื่องเล่าจากชุมชนจะไปจังหวัดไหนอำเภอไหนติดตามได้วันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ